ถ้าถามว่าทำไม product design ถึงมามีความสำคัญในปัจจุบันนะคะ คงต้องกล่าวถึงเรื่องของว่าปัจจุบันเนี้ยพอในเรื่องของเศรษฐกิจมีการขยายตัว ทุกองค์กรก็จะถามตัวเองว่าเราจะเพิ่มอำนาจในการแข่งขันขององค์กรได้ยังไงบ้าง ซึ่งในการทำเรื่องของการเพิ่มอำนาจในการแข่งขันของแต่ละองค์กรเนี่ยทุกองค์กรก็จะต้องมองหาว่าจุดที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความแตกต่างในตลาดเนี่ยคืออะไร นะคะซึ่งเวลาจะ create ความแตกต่างในตลาดเนี่ยหลายองค์กรมุ่งเน้นในเรื่องของตัว product innovation คือนวัตกรรมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยการแข่งขันด้วยผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พออีกต่อไปแล้ว เราถึงจะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยมีการนำในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของตัว service มารวมกันนะคะเพื่อที่จะ offer สิ่งที่เรียกว่าเป็น solution ให้กับลูกค้า แล้วยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าองค์กรเป็นองค์กรชั้นนำนะคะก็จะมองไปไกลกว่านั้นอีก ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ลูกค้าได้รับในสิ่งที่เรียกว่า total experience คำว่า experience จริงๆ แล้วเรื่องของประสบการณ์ถูกไหมคะ มันหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างสิ่งที่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเป็นเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่งการมีภาพของ total experience หรือประสบการณ์ในภาพรวมเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยรับรู้ได้จากแค่ผลิตภัณฑ์เท่านั้น หรือ service ครั้งใดครั้งเดียว หรือด้วยรู้จักด้วย touch point อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่า ลองมาดูคำว่า experience นะคะ ถ้าเราลองนึกถึงตัวอย่างอย่างเช่น การไป holiday นะคะ เวลาเราบอกว่า holiday holiday หนึ่งเนี่ยจะเป็น holiday ที่เป็น perfect holiday ของเราเนี่ย เราคงไม่ได้หมายถึงแค่ว่าเราไปถึงแล้วสนุก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามองตั้งแต่การที่เราบินไปเลย เราอาจจะมีflight ที่เรียกว่าบินแล้วราบรื่นมากนะคะ พอไปถึงเนี่ยโอ้ยสถานที่ที่เรา plan ไว้ว่าจะไปเนี่ยมันดูสวยกว่าในรูปอีก ที่ที่เราอยากไปเนี่ยเราเก็บได้ครบหมดเลย เราอาจจะมีหลงทางบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าพอหลงแล้วก็พาเราไปเจอในสิ่งใหม่ ๆ ที่ดี ที่มันประทับใจเรา ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยเป็นต้น พอกลับมาเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอะไรเล่าให้เพื่อนฟังได้เยอะแยะเลย แบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำว่า perfect holiday ของคนบางคน ซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นการต้องผสมผสานหลาย ๆ สิ่ง แต่ว่าการที่องค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยจะสร้าง total experience ให้ลูกค้าได้แบบนั้นเนี่ยคงไม่สามารถอาศัยแค่ในเรื่องของความโชคดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าสิ่งที่ การที่เราจะดีไซน์เรื่องของ experience ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องไปทำในเรื่องของการดีไซน์ตัว service ขึ้นมา ขั้นตอนของการทำ Service Design นะคะในขั้นแรกเนี่ยก็จะเริ่มจากการที่แต่ละองค์กรเนี่ยทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้าก่อน ซึ่งคำว่าความต้องการของลูกค้าในที่นี้เนี่ยหมายถึงความต้องการที่เป็นทั้ง implicit need แล้วก็ explicit needs ก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นความต้องการที่ลูกค้าเองเนี่ยเป็นผู้ที่บอกกล่าวเราออกมาเลยว่าเขาต้องการอะไร หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความต้องการที่แม้แต่ตัวลูกค้าเองเขาก็ไม่ได้รู้ตัวว่าอันนี้คือความต้องการของเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนแบบนี้เนี่ยองค์กรส่วนใหญ่ก็จะต้องการความช่วยเหลือของบริษัทที่เป็น Market Research หรือ Customer Research นะคะเพื่อทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย Voice of Customer หรือ VOC ที่เราเรียกกันเนี่ยนะคะคืออะไรกันแน่นะคะตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างในเรื่องของ Customer Insight นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่เรามีความเข้าใจลูกค้าก็จะทำให้เราสามารถเริ่มต้นในเรื่องของการทำ Service Design ได้ตอบโจทย์ที่มีความ practical กับตลาดจริงๆมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราทำนอกจากในเรื่องของ customer insight แล้ว ความรู้อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์มากกับองค์กรนะคะก็คือความเข้าใจในตัวของคู่แข่ง competitors ของเราเองว่าใครทำอะไรอยู่บ้าง เพื่อจะได้เห็นช่องทางโอกาสด้วยว่ามีความต้องการของลูกค้าตรงจุดไหนที่คู่แข่งในตลาดของเรายังตอบไม่ได้ แล้วเราอาจจะเป็นคนที่ offer ในเรื่องนั้นให้กับลูกค้าได้ หลังจากที่เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับตลาดก็คือลูกค้าแล้วก็คู่แข่งแล้วนะคะ step ถัดมาก็คือเป็นการตั้งโจทย์ของเราเองให้มีความชัดเจน คือมานั่ง define โจทย์ โจทย์ในที่นี้ค่ะ ในภาพของการในศาสตร์ของการทำ Service Design เราเรียกว่าเป็นการทำในเรื่องของ Service Vision หรือ Service Promise นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่า Service Vision หรือ Service Promise หมายความว่าอะไร มันหมายถึงคำมั่นสัญญานะคะว่าเราจะสร้าง Service หรือสร้าง Experience หรือ Deliver Value แบบไหนให้กับลูกค้าของเรานะคะซึ่ง Service Vision หรือ Service Promise เนี่ยมันอาจจะถูกสร้างออกมาในรูปแบบของสิ่งที่เรียกว่า เป็น motto ก็ได้นะคะหรือเป็น statement บางอย่างก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น retailer ใน US อย่าง Target เองเนี่ย บอกกับลูกค้าว่า Service Promise ของเขาคือ expect more pay less นะคะคือเขาทำให้ลูกค้าเข้าใจว่าลูกค้าพอเดินเข้ามาใน Target แล้วเนี่ยสามารถ ได้รับในสิ่งที่ดีมากกว่าการเข้า Mega Store หรือว่า Supermarket อะไรต่างๆ ทั่วๆไปนะคะเขามีสินค้าที่เป็น collaboration กับดีไซเนอร์ดังๆนะคะมีทั้งเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะแยะเลย ในขณะที่ลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายสำหรับแบรนด์ต่างๆ ในราคาแพง สามารถจ่ายในราคาเริ่มต้นเหมือนช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาได้นะคะหรืออย่างแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่โด่งดังมากก็คืออย่างโรงแรม Ritz Carlton นะคะที่เขาบอกว่า "We are ladies and gentlemen serving ladies and gentlemen" นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Service Promise ที่ทำให้ลูกค้าเกิดความชัดเจนเลยว่าเวลาเดินเข้ามาใน Ritz Carlton แล้วเนี่ย ระดับของ Service ที่เขาจะได้รับแน่นอนถ้าเป็น ladies and gentlemen serving ladies and gentlemen เนี่ย มันก็เป็น promise ว่าเพราะฉะนั้น standard service ของเขาเนี่ยเป็น luxurious service แน่นอน และในขณะเดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะ inspire คนที่ทำงานข้างในด้วยนะคะว่าเราไม่ใช่ servant นะ แต่เราเป็น ladies and gentlemen เหมือนกัน แล้วมันก็เป็นการเรียกว่าทำให้คน set expectation กับตัวเองไว้ได้เลยว่า พอมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยเราต้องฝึกฝนในเรื่องของ high standard service แน่นอนนะคะหรืออย่างอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแฟชั่นแบรนด์อันนี้ก็ใกล้ตัวเราขึ้นมาอีกนะคะอย่างเช่น Gap เอง เขาบอกว่าเขาอยากที่จะ make it easier for you นะคะ to express your personal style throughout your life เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเราไปดู product ของ Gap เองจริงเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีแค่ยีนส์เท่านั้นนะคะ คือเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างที่ทำให้คนใส่ได้ในหลายโอกาส แล้วก็เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างค่ะ